อุ้ยได้เพชรมาห้าสิบห้าอัน จอย ทำไมเพิ่งชื่อหมูนำหน้ากันเลยผมเพิ่งเห็น
เป็นแก๊งหมูอ่ะ
<coughs>
อันเนี้ย จะตกอีกรอบวะ
กูแต่กูเป็นมนุษย์ต่าง
ตก
ดอนฟอลดอนฟอล
ดาว
ไหลไหลอุ้ยยังไงยังไงโดดหรือเปล่าแน่นอ
อุ๊ยอุ๊ย
เอาต้องโดดด้วยไอ้เหี้ย
นแน่นอ น
แล้วบอกห้ามตก
อ๋อไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
เพราะมึง
ตึ๊ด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 
ต้อง
ไอ้เหี้ย
ตึ๊ด
ตั้งใจ
เลเซอร์นี่คือห้ามโดนใช่ไหมเนี่ย
โชว์หมุนตัวพี่ทีนึง
เอ๊ะโดนเบียด
อุ้ยอุ้ยเชียร์ละโดนเบียด
อุ๊ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมันมาพร้อมกัน
หรือเปล่า
อืม อันนี้อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหลไหล
เฮ้ย
โดนหนามนี่ตายปะวะ
ไหล
เฮ้ยไหล
เอ้ยเอ้ยโดนหนามตายดิวะ
กลัวโดนด่าตายแล้ว
ไม่โดนหนามไม่ใช่ตายโดนหนามแม่งโดนไม่ผ่าน
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เรา
ข้าวมันจะโดนอยู่แล้ว
กูดันน่ะกูดันพีทลงตัวเลเซอร์อ่ะ
ไม่ใช่เราแรนดอมเหมือนเดิมป่ะ
ไม่ขับรถอยากขับรถอยากขับรถ
เออแรนดอม
เฮ้ยเต่านินจา
เฮ้ยเต่านินจา วิ่งเหรอวะ
ไร Race to finish แน่นอน เนี่ยด่านกูเสียนะเหมาะกับคาวจริงนะไอ้เหี้ยเชื่อไหมกูออกช้าสุดอะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีพิซซ่าเลย
โอ้โกงแล้วโกงแล้วพี่ชายเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
กูไปก่อนอุ้ยเหี้ยมันรัดอะเหี้ยเหี้ยตก เฮ้ยยัง
เฮ้ยทำไมใครแซงไปวะน่ะ
ไปแล้ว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 
มันมันแดดได้ปะวะอุ้ยข้างบนมันมีตัวแดดโอ้โหเล่นครั้งแรกอุ้ย
เออเออเออ
พิซซ่าคืออะไรวะพิซซ่า
พิซซ่าหน้าแดด หรือเปล่า
เป็นไงอุ้ยหลุดหลุดวงโคจรหลุดไปแล้ว
ไอ้เชี่ยหมูเด้งก็อยากเป็น
เฮ้ยเอาว่ะ
ไม่หมูเด้งเซียน
ออฟนำริ้วเลยว่ะ
หมูเด้งเอ้ย
ไหน
เฮ้ยมามาจากไหนวะ
เฮ้ยใครมา
เอา ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วเก็บพิซซ่าได้อะไรวะ ไม่รู้ครับไปก่อนแล้วครับเอ้าอย่าลืมกระโดด
เก็บพิซซ่า
เฮ้ยหมูท็อป
เก็บพิซซ่าไปดิ
ไหนนี่คือกูอยู่คนที่อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูตามแล้ว
อืม
ไอ้เหี้
เฮ้ย
เอากูถึงก่อน
ย
ไอ้นำวะ
กูไม่สี่วะเนี่ย
กู กูถึง
อ่ะก็ไปละ
อ่ะอ่ะกด
ไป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 เอ้ยสามสิบสองคน
เฮ้ย ถ้าที่โลเราก็ก็กากเหมือนเดิม เจอด่านเซียนกูเปล่าเอาด่านใหม่ ด่านวิ่งด่านวิ่ง จำแบบไว้จำแบบไว้อ๋อเส้นตรง
นี่ไงอันนี้เส้น งอตรงอย่างเดียวโอ้โหไอ้เหี้ย
easy ไอ้เหี้ยทำไมกูออกแถวสามมาโหชีวิตมันโกงแล้วไปแล้วไปอย่าเบียดไอ้สัสอย่าเบียด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยทำไมหัวโตจังวะ
กูว่าเองเบียดอ่ะ อุ้ยอ้าว ยังไงยังไง
เฮ้ย
หนูพีท
เฮ้ยทำไมทำไมหมูพีชต้องวิ่งเร็วกว่าเพื่อน
เดี๋ยว
หนูพีท
เลยวะ
หนูพีทมันไดโนเสาร์มันวิ่งเราเนี้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกูเจอกู
โอ้ย ไอ้แค่มัน
ขึ้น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 หนูพีทไว้
เออ
เอ
หนูพีทหนูพีท
เออ
อ
ไอ้เหี้ย
หนูพีทไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตึ๊ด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 ตึ๊
นี่
ด หนูพีช
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วรูนี้ทำไง
เฮ้ยเฮ้ย <laughs>
เอาละเริ่มคล่องเริ่มคล่อง
ไปแล้วไปแล้วอุ้ยเดินเลยเดินเลย
อ่าชิบหาย
โอ้โห
เอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้ยังไง
easy easy
โอ้มันเอาเออเออ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เขาต้องชนะหัว
ไปไม่ทัน
หมูพีช
อุ้ยอ้าวกูได้ทางลัด
เอา
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
กูโดนผิดพลาด
โอ้ย
กูโลภกูไม่รอ หมูเด้งหมูเด้งที่สามเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเออ
โอ้ที่
ไอ้เหี้ยแล้วคนอื่นมันไม่ตามเรามาหน่อยเหรอวะ
หมูเด้ง เนี่ยปิ๊ปปี้มึงไม่หมูอ่ะเขาออก
เออ
ยี่สิบสี่มาแล้ว
โอ้
เอาเร็ว
ไอ้เหี้ยกูว่าวิ่งมาเลยเนี่ย
เร็ว เร็ว
ห้องหนึ่งมันกี่คนวะเนี่ย
เอาไปโลภอย่าไปโลภเอากลางเอากลางเออ
สามสิบสอง
เออ
เฮียกูโดนหมูท็อปแซงเพราะกูไปโลภ
เออเลี้ยวเฉยเลย
นี่อันนี้มันด่านด่านไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนกับที่เล่นกันเองด้วยนะเนี่ย
เออ ใช่ใช่
ผมมีด่านเยอะ
โอ้
โอ้ยอันนี้วิ่ง
มากตอนสร้างห้อง โหวันนี้ไกลด้วยดิ
ทำไมหมูเด้งอยู่ท้ายแล้ววะ
ก็นั่นดีแค่กูโดนโกง
เฮ้ย เฮ้ยตาลาย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
โลภหรือเปล่าโลภหรือเปล่าอุ้ย
แม่งต้องรอให้ ขึ้นมานั่งก่อน
เฮ้ย เฮ้ยพอดีอุ้ยหรือว่าจังหวะนี้อุ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮียหมูท็อปแม่งเซียนหรือว่าตัวคุณเดี๋ยวจะวิ่งเร็ว
เฮ้ย เกือบพลาด
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องเลี้ยว
เฮ้ยเฮ้ยนี่กูเหยียบกูเหยียบให้คนอื่นตกด้วย
โอ้ไอ้เหี้ย
อุ้ยไอ้เฮียตกมาข้างล่าง
ไม่ไอ้สัสกูขึ้นมาใหม่
หรือว่าตกมาข้างล่างก็ง่ายเหมือนกัน
เอาละกูขึ้นละ
อ้าว เป็นทางลัด
กูขึ้นแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วเอาขึ้นมาได้ไงวะ
โอ้ยโดน ดมันมีที่โดด
เอา
ดีไงอุ้ย
โอ้ยโดด
ข้างล่างนี่ของแท้ดิ ไป
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วที่หนึ่งอยู่ไม่ไกล
ไป เฮ้ย
ไปโอ้โห
ไอ้เหี้ยไปแล้วอุ้ย
เดี๋ยว
โอ้ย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 โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเด้ง
ไอ้เหี้ยตกอ่ะ
เขาเร็วเพื่อนเข้าหมดแล้วเนี่ย
ปีแล้ว อดแล้วอดแล้ว
เนี่ยเนี่ยโลภโลภโลภ
อดแล้วอดแล้ว
ไม่ได้เรียบร้อย
แก ไอสัตว์
เราอยู่กลาง โอ้ยเจ้าด่านนี้กูยัง
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ
โอ้
้
ไม่เคยรอดไปถึงไหนเลย
เสียดายกูไม่ถึง
เราต้องอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
โดดโดดตามโดดตามชาวบ้าน
เหี้ยชาวบ้านแม่งยังหม่งอยู่เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอที่เป็นรอยราวเหมือนโขกได้นะ
โขกได้ใช่
เออ มีความเซียนมีความเซียน
อ้าวยังไงมีคนโขกให้
เอาไม่เรื่องกู
มี
เฮ้ยมีคนไปแล้ว
กูไม่โขกด้วยอ่ะเอ้ยอย่าขวางนี่
ไม่โขกก็แตกนะน้องอุ้ยแตกไปหนึ่งแตกไปหนึ่ง
เฮียกูจะไม่โดดทั้งนั้นยกเว้นเลเซอร์มา
ดิฟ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 
นี่มันเอาคนเดียวเปล่าวะ
ใช่เอาคนเดียว
อืม แล้วจะขึ้นยังไงอ่ะ
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้นี่หว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
ยืนบังยืนบัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยมั่นใจในกูอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ก๊อฟหนึ่งหนึ่งแล้วก๊อฟ มันโดนมันโดน ก๊อฟร้อยมันระเบิดร้อยมันระเบิด
โค โค
ใครเขาระเบิดเออ
ปล่อยให้เพื่อนโขก เรายืนเฉยๆ
เฮ้ยคนนี้
เฮ้ยต้องโคก
เอ้าโขก
แม่งเซียนว่ะ
ต้องโคกเอา
ไงอะ โขกไงอะ
spacebar spacebar
space bar space bar
สองที เป็นมาสองที
ไอ้เหี้ยคนนี้เซียนว่ะ
เออ space bar space
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
bar
เอ้ยเอาไอ้เหี้ย
เนี่ยไปแล้ว
เออ
อืม
ให้เป็นโคกให้เป็นโคก เฮ้ยเอาเอาโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ก๊อฟ
อุ้ยอุ้ย
โดดไปโดดไป
ก๊อฟ ถ่วงไว้ถ่วงไว้
ไอ้เหี้ย
โอ้ แล้วมันโขกไงวะที่พื้น
มันต้องมันต้องลงพื้นก่อนอ่ะ
แล้วค่อย
ไหนอะด่านขับรถอะอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ย จำแบบไว้จำแบบโอ้ได้อยู่ได้อยู่วิ่งตรง
วิ่งอ๋อ
อืม ขับรถอะไรครับ
จะไปข่าวอยู่หลังสุดเลย
กูอยู่
ไอ้เหี้ยด่านนี้กูเคยเล่นในมือถือ
กูอยู่แถวสองไปแล้ว ไปแล้ว
นี่คืออะไรอ่ะนี่ก็
ยังไงอ้อมหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยมีคน
อุ้ยต้องอ้อม
อุ้ยอุ้ย
โดนเหรอ
หรือเปล่าอ้อมอ้อมก่อนตีตีโค้ง อย่าอย่าเบียดอุ้ยเชี่ยหมูท็อปไป
เอาแล้วครับนำแล้วนำแล้วนำแล้ว
หมูเด้ง ลอยจังวะ
โอ้โห
นำแล้วเอ้ยหมูเด้งอย่าขวางดิ
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยติดติดติดเหี้ยอะไรเดี๋ยว
หมูเด้งไปแล้ว
โอ้
<laughs> ที่หมูเด้งนอน
ย
เฮ้ยเอาแล้วนี่
เฮ้ย เฮ้ยเอา
โอ้ยโอ้ย
โอ้ ยเหี้ยหมูเด้งไปแล้วอะ เอาเลย ไอ้เหี้ยไอ้ท็อปเข้าไปแล้ว ท็อปเซียนจังวะ
กูถลายลงไปแล้วครับ
กูมากูมา กูมา มาแล้วกูมา
จับ
เฮ้ยกูมาแล้ว
กูมาไอ้สัตว์
จับไม่ได้เหมือนใน คอกาย
เนี่ย
เออ
ไหนด้านไหนอีก
กูกูอยากกูอยากเล่นมิสเตอร์บีทอ่ะ
เฮ้ย อันนี้มันสั้นยังไง ไม่มีโอกาสให้แก้ตัวหรือเปล่า เฮ้ยกูอยู่ข้างหน้าข้างๆหมูท็อปกลางตรงกลางกูว่าตรงกลางต้องตรงกลางแน่นอน
ไป อึบ
ออกซ้าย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 ไงออกซ้ายไงแตก
อึบ
เชี่ยโลเลย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
อุ้ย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 
เฮ้ยเหี้ยกูลอยล่วงเลย ใจเย็นใจเย็นต้องค่อยๆไปค่อยๆไป
รอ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  อย่าเบียดอย่าเบียดท็อป
โอ้
ไม่ใช่มันต้องออกข้างล่างนี่หว่า
ไปต่อ ไอ้เหี้ยโดนโดนไม่ได้เหรอของพวกเนี้ย
มาแล้ว
โอ้ยซ้ายขวาหน้าหลัง
ไม่
easy easy ไปแล้วไปแล้ววิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามรอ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 ไป
ตรงกลางเลยตรงกลางเลย
ปึ๊บ อย่าอย่า
เฮ้ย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 
อย่าเอ้ยหมูเด้งหมูเด้งรอ
ยืนขวางไม่
ยืน
เหี้ยหมู
ได้
เลย
หมูเด้งแม่งจะบล็อกแล้วเมื่อกี้
ได้อุ้ย
อุ้ย
โอ้ดาดแบบนี้อีกแล้วรอบก่อนกูไปเข้าเส้นชัย
ไปไป
ตรงกลางได้ป่าวะ
นี่จังหวะนี้จังหวะนี้ อย่าอย่าเบียดหมูท้อง
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
เฮ้ยจะไปคาวมันพุ่งไงอ๋อ
คุณโดนข้างล่าง
อ๋อ
เฮ้ยทำไมคาวมันโดดไปไกลจังวะ
เดี๋ยวกูลังท้าย
โอ้ยกูมีทักษะกูมีทักษะ เช่นน้ำมนต์อะไรเนี่ย
นี่เหี้ย
เดี๋ยวกูออกกูออกนอก
เฮ้ยทำไมคาวมันไปถึงนู่นแล้ววะ
เฮ้ย
กูกูออกนอกราง
กู
เดี๋ยว
เฮ้ยของจริงไว้ตรงนี้ละเอาไอ้เหี้ยชน ทิพหายแหละ
เฮ้ย กูมาวินเหรอเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้
โอ้โ
ไอ้
เหี้ย
ห
เหี้ย
ไอ้เหี้ยใหม่ไวจังอะกูยังแบบไอ้เหี้ยฉลับออกรางอยู่เลย
โอ้ ฮะ เฮีย กูนี่ไหลลื่นไม่มีอุปสรรคเลย